ว้าว วันนี้นะคะกะหล่ำปีของเรา เราจะมาตัดแล้วค่ะ หัวใหญ่ๆ หัวนี้แตกด้วยนะเนี่ย ดูนะคะ แตกเลย แตกพรวดตรงกลาง หัวนี้ก็เต่งตึงเต็มที่เหมือนกันค่ะ หัวนี้ อุ้ยพี่จีครับ
ข้าวเจ้าสิบข้าวเหนียวห้า
นี่ค่ะกะหล่ำปลีเราจะมาตัดค่ะ มาเลยค่ะ เรามาตัดกันเลย
ตัดเอาใบด้วยครับ มันจะได้ไม่เหี่ยวง่ายไงตัดน่าจะเอาใบนี้ด้วย อืม
แล้ว
อืม
ไม่เหี่ยวหรอก
อืม
เพื่อนก็จะกลับกรุงเทพแล้วเนี่ยอ่ะ
อืม นี
อันนี้เป็นหัวนี้เป็นของฝากนะคะ
่
หัวใหญ่ size big ไปดูว่ากี่กิโล
ไม่ต้องตัดปล่อยไว้งั้นแหละ
เอา
รีบตัดทำอันนี้ดีกว่า
เอามาชั่งกันแล้วค่ะทุกคน ได้ หัวนี้ได้สองจุดสามหรือสองจุดสอง สองจุดสามค่ะ หัวนี้ได้สองจุดสามหัวใหญ่